โอ้คันนี้ออกแล้วนะครับคงอ่า เอฟซีที่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางหน้าเราเปลี่ยนยางหน้า
ตอนนี้ก็รอเปลี่ยนแต่ยางหน้านะครับ แหลมๆนะครับเก็บงานรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นปินล็อกซีลท่อยางหม้อน้ำนะครับระบบเครื่องไดมอเตอร์สตาร์ทช่วงล่างเพลานะครับตอนนี้ตาป้อก็เก็บงานตอนนี้ก็คือ ลงไม่ทันคลิปนะครับเพราะว่าคันแรกออกไปนี่เร็วมากนะครับที่เราลงไปแล้วก็ คันนี้นะครับก็นะลูกค้าลูกค้าจากไหนครับคุณตา
ฉะเชิงเทรา
โอ้มาแต่ไกลเลยนะครับนะตอนนี้ก็ให้ชมความสวยงามนะครับนะเพราะว่าอะไร เดี๋ยวว่าไม่เห็นกันนะครับเดี๋ยว
อ่าวันสัญชัย
แอร์วันชันชายนะครับ โอ้
ข้างในได้เครื่องนี้เน็บเลย
ตอนนี้ก็จะรอแต่ส่งนะครับ อ่าโฉมงามของการเก็บรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะครับระบบไฟ
นี่นี่
นะครับอ่าระบบระบายความร้อนนะครับท่อยางพวกนี้เก็บรายละเอียดนะกิ๊กเลยนะครับไฟเนี่ยออกทุกจุดนะครับทุกจุดไม่ว่าจะเป็นเบรกไฟเลี้ยวไฟแต่
ทุกจุดครับแต่เจอดังหมด มันติดเครื่องให้ฟังเสียง
นะครับเดี๋ยวรอความ เนียนนะครับ อันนี้ตาแกเก็บงานอยู่ประมาณสักเดือนเศษๆนะครับคันนี้นะครับ นะลงมาก็เก็บรายละเอียดนะครับทำสี นะครับรอแต่เปลี่ยนยางหน้านะครับรอเปลี่ยนยางหน้า
ไม่ได้ไปไปเสียงไปโชว์เสียงเสียงมันจะหวานมากเลย
นะ เดี๋ยวเราโชว์เสียงหน่อยโอ้ อ้าวความหวานของเสียงนะครับ ว้าวบาทเดียวเลย ว้าแต่ดังนะครับ โอ้ ว้า ฮั่นฮั่น เสียงลั่นๆเลย
เนี่ยดูดิถ่ายเรือนไม้เนี่ยเรือนไม้ขึ้นหมด
โอ้ เดือนไม้อะโอ
ทุกอย่างขึ้นหมดเรือนไม้ขึ้นหม้ด
เดือนไม้ขึ้นหมด
เนี่ยดับดับสวิตช์ดับเนี่ย
เลยนะครับเนี่ย อ่าสตาร์ท
ต้องเหยียบคลัตช์ปั๊บต้อง
อ่าต้องเหยียบคลัตช์ครับ อ่า เห็นไหม
ระบบนี่ไฟฟ้าได้ปรับได้
อ่า ระบบไฟฟ้าพวกนี้หางระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับจ้ะ
หางนี่ ไม่ใช่ครับไอ้หางธรรมดาแต่ว่าปรับไฟฟ้า
อ่า อ๋อโรตารี่ทำงานโอ้เห็นไหม ปรับไฟฟ้าหางธรรมดาปรับไฟฟ้าช่วยเห็นไหม นะครับอ่าความนิ่มความลูกเล่นของแกนะครับเนี่ยโยกซ้ายโยกขวานะครับ น่า ต้องแจ่มเลย นะครับเนี่ย นะครับ
เครื่องไม่ต้องห่วงเงียบ
โอ้ตัวนี้ลูกค้าเอาไปเท่าไหร่ครับ
ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้มัน
ติดมัดจำแล้วนะครับคันนี้
เอาหลายอย่างเอามีใบมีดใหม่
งานมีใบมีดใหม่
แล้วก็หางแล้วมีตัดหญ้า
ฮะ อ๋อสามอย่างเลยอุปกรณ์
สามอย่างสองสองแสนหนึ่งห้มื่น
โอ สามอย่างนี้ก็คือเฉพาะตัวรถนี้มันก็อยู่ที่แสนเท่าไหร่นะครับ
แสนห้าตัวนี้
แสนห้านะครับ
ตัวนี้ตัวนี้จะสูงนิดนึงเพราะว่า
อ่าตัวนี้จะสูงหน่อย
มันสวย
นะครับ แสนห้าแล้วทีนี้รวมเครื่องอุปกรณ์นั้นก็จะสองแสนเท่าไหร่นะครับ
สองแสนหนึ่งหมื่น
สองแสนหนึ่งหมื่นโอเคไปแล้วนะครับคันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นยางกระทะเครื่องระบบไฟ นะครับลูกเล่นหานกลไกของมันโอ้ เดี๋ยวรอคันต่อไปแล้วเดินเข้าไปอยู่ข้างในในร้านอของตาป้อกันเลยว่านะครับยังมีรุ่นไหนที่จะรอให้พวกเราได้ติดตามชมกันอีก
เดี๋ยวจะมาอีกรุ่นนี้จะมาอีกวันสองวันนี้แหละ
อ่า รุ่นนี้ก็จะมาอีกนะครับภายในวันสองวันนี้นะครับก็จะมาปั้นนะครับทั้งรถซ่อมรถปั้นนะครับเก็บรายละเอียด นะไม่ว่าจะเป็นกิ๊บล็อกทุกอย่างนะครับสายผงสายพานระบบไฟนะครับเอาไปใช้อย่าให้มีปัญหาตามว่ามอเตอร์ก็ต้องรื้อออกมาทำใหม่ นะครับ อืมอย่างแจ่มนะอย่างแจ่มนะครับ ระบบไฟชาร์จต้องรื้อออกเก็บรายละเอียดนะครับท่อโอ
เก็บรายละเอียดหมดเลยสตาร์ทไดชาร์จนี่เก็บรายละเอียดหมดเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนอะไรหมด
้ เออเก็บใหม่หมด
หม้อแบตเตอรี่ก็ให้ใหม่จะสั่งแบตเตอรี่ให้ใหม่นี่ยังเดี๋ยวยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเติม
แบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับ อ่า
อันนั้นเติมน้ำยาน้ำเยอะให้เรียบร้อย
ไล่ระบบ เรียบร้อยกิ๊กเลย
ใช้ได้หมดทุกอย่างต้องใช้หมดทุกอย่างเปลี่ยนมงเปลี่ยนไม้ต้องได้หมดทุกอย่าง
อืม อ่าไปชมในร้านกันเลยว่าที่รอกันอยู่นี่ก็ มีอะไรอยู่นะครับอ่า นี่ ตัวนี้ลูกค้าเอามาซ่อม
อ่า
ส่วนรถปั้นนี่กำลังจะมาเร็วๆนี้
ครับตัวนี้เดี๋ยวจะมาอีกรุ่นนี้แหละ
โอ้
วันละวันนี้ถึง
ตัวนี้ไล่
นี่นี่
รายละเอียดนะครับอันนี้เก็บซ่อมอยู่ ตัวนี้เป็นอ่า
คูต้า
รุ่นไหนครับคูโบต้าของ
ของญี่ปุ่นเหมือนกัน
ของญี่ปุ่นเหมือนกัน
อะไรยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกอ่านไม่ถูกอะไรอะไรเนี่ยแอดแอดอะไรเนี่ย
เอ่อ อสตีอสตี
อ่าเนี่ย
โอ้ตัวนี้รถญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับของนอกตาแกถนัดพวกนี้
ญี่ปุ่น
นะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดคูโบต้าไทยคูโบต้า
ของมาต้องจับแก้เอาแก้ต้อง
ต่างประเทศ แกเราเอาหมดเลย นะ อันนี้ของลูกค้า
ของลูกค้า
ส่วน รถปั้นคันนั้นรอใช่ไหมครับคุณตาตัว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 ใหญ่หน่อย
ตัวนี้เครื่องติดได้
สี่สูบ โอ้คันนี้เครื่องก็ติดได้ด้วย
เสร็จหมดแล้ว
ออรอรอรอ
ตัวนู้นรอรอเดี๋ยวตัวตัวหน้าบ้านนะจะมาวันสองวันนี้แหละ
เออ เออวันสองวันแอลวันซันชายเนี่ยเดี๋ยวมาอีก
มันขายยี่สิบสองแรงนี่จะมา
เอ่อตัวนั้นเนี่ยลูกค้าสั่งเยอะนะครับใครที่จะสั่งก็เม้นมาได้นะครับสั่งติดต่อที่ตาปอเลย อ่าคันนี้กำลังไล่รายละเอียดนะระบบส่งกำลัง
รื้อหมดต้องรื้อหมดทุกอย่าง
อ่าต้องรื้อหมดเช็คดูนะครับ
เครื่องเครื่องยนต์เช็คใหม่หมดเลย
อ่าตัวนี้ก็
ยางหน้าจะเปลี่ยนใหม่หมด
ไล่อยู่นะครับเก็บรายละเอียดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบเนาะ
สี่สูบเทอร์โบครับ
สี่สูบเทอร์โบด้วยนะครับอ่าลั่นๆเลยนะครับ
มันมีทั้งสองระบบจะเอาเกียร์ออโต้ก็ได้เกียร์ธรรมดาก็ได้
อื ม จะเอาเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาสั่งมาเลยคันนี้
นั่นนะเกียร์เกียร์ออโต้มีอยู่นั่น
อ๋อ
จะใส่เกียร์ออโต้แล้วถ้าฝรั่งเอามันจะใช้เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ถ้าจะสั่งก็บอก อืม
ถ้าคนไทยก็ใช้ชอบใช้เกียร์ธรรมดา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตอนนี้ก็ยางนอกไงนะ
อย่างนอกเลยครับจะเอาจากเมืองนอกเลย
ยางนอก เออ เคยเห็นว่ายางนอกนะมันลอกออกไปสองชั้นเนี่ยนะเมื่อวันยางเก่าเด้
มันจะหล่อสองชั้นมันจะหล่อสองชั้น
เออเวลาดอกนี้หมดมันจะขึ้นไปอีก
พอได้ระบบหมดแล้วมันจะสวยเลย
โอ้
จะลอกมา
ตัวนี้คูโบต้านอกป่ะนะ
คูโบต้านอกครับ
โอ้คูโบต้านอกเป็นอย่างนี้นะครับ
มันจะมีเนี่ยมีกระบอกสไลด์เหมือน้กันเลย
โอ เป็นกระบอกสไลด์เหมือนกันเนี่ยของนอกพวกนี้ลูกเล่นมันเนียนนะครับมันทนมันว่องคล่องแคล่วกับการทำงาน
ตัวนี้วินรับรองเลยไม่ไม่ต้องกลัวเฟืองท้ายพัง
เอ่อ
รับประกันสิบปีเฟืองท้ายนี่
รับประกันสิบสิบปีเลย โอ
ถ้าพังมาได้เลย
้
ให้วินไปเลยไม่ต้องกลัว
เหนียว วินเลยแต่คูโบต้าไทยไม่รับผิดชอบ
วินเลยวิน วินจนให้ตีลังกากลับลำยังไม่ต้องกลัวพังเลย
เอ อไม่ต้องกลัวพัง ของแท้นะครับเอารอติดตามนะครับใน อี พี ต่อไปนะวันนี้ก็ได้ผ่านมาแล้วก็มาไม่ทันแล้วลูกค้าจองก่อนนะครับนะมาแต่เชิงเชานะครับ เนี่ยรายละเอียดรายละเอียด
เดี๋ยวรอไปมีดมาครับหาไอ้นั่นมาที่ตัดห้ญ้ามา
อ่า โอ
ส่งเลย
รถนอกรถนอก อันนี้ก็คร่าวๆเอาวันนี้ก็ฝากนะครับอ่ารีวิว ให้คุณตาแล้วก็นะครับให้กำลังใจช่องนะครับ
เนี่ยใส่น้ำยารอเย็นเป็นกระลอนเลยเนี่ย้ใส่ให้หมดจะใส่คันนั้นแหละซื้อมาเตรียมใส่คันนั้น
โอ น้ำยาเขาเตรียมไว้ให้รอแต่เปลี่ยนน้ำยาตัวนี้เนาะ
ครับเอาน้ำยาใส่
โอ้
ใส่น้ำยาล้วนๆเลย
ดันร้อนได้สบายสบาย เอาโอเคยังไงก็ค่อยสอบถามนะครับอ่าติดต่อที่ตาป้อเลยเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคครับ
ครับ